การศึกษาที่เท่าเทียม การดำเนินชีวิตที่อาจจะไม่ได้แบบต้องสะดวกสบาย แต่ว่าคำนึงเห็นถึงคนทุกกลุ่ม อย่างเช่น ผู้พิการ หรือว่า แอล จี บี ที คิว หรือว่าเด็ก คนชรา สตรีมีครรภ์ต่างๆค่ะ อยากให้เขา โฟกัสถึงคนกลุ่มนั้น คือรู้สึกว่า เราควรฟังเสียงทุกเสียง แม้ว่ากระทั่งกลุ่มนั้นจะเป็นกลุ่มน้อยก็ตามอะค่ะ
ความปลอดภัยในชีวิตที่เราเสียเงินภาษีทุกทุกปีทุกทุกเดือนที่เสียกันไปเนี่ยมันเกิดผลมากกว่านี้เห็นผลมากกว่านี้
จริงๆรถเมล์อ่ะมันควรจะ มีเขาเรียกว่ามีบริการที่ดีกว่านี้ไหม
เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะครับน้ำไฟอะไรขยงขยะอะไรเงี้ยให้มันดีขึ้น
ผู้สมัครผู้ว่ากทมอาจจะมีนโยบายที่เป็นจุดแข็งจุดขายของตัวเองมาชูโรงกันอยู่แล้วนะคะแต่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าผลสำรวจหรือว่าผลโพลที่ออกมาก็อาจจะส่งผลทำให้เหล่าบรรดาผู้สมัครนั้นต้องทำการบ้านมากขึ้นเพื่อให้ตอบโจทย์คนกรุงนะคะดูท่าทีของผู้สมัครเมื่อทราบผลโพลเบื้องต้นกันค่ะ เริ่มกันที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรค่ะตอบคำถามที่บอกว่ามีผลโพลบอกว่าคนรุ่นใหม่และกลุ่ม New Voter จะนิยมเลือกนายวิโรจน์นั้นเขาบอกว่าอาจไม่จริงเพราะว่าเท่าที่ทางทีมงานทำโพลขึ้นมาเองพบว่าคนจะเลือกเป็นกลุ่มข้าราชการหน่วยงานของกรุงเทพมหานครเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังไม่ขอประเมินค่ะว่าคะแนนขั้นต่ำที่จะได้จากการเลือกตั้งนั้นน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
ส่วนผู้มีคะแนนนำมาในตอนนี้ในหลายสำนักโพลก็คือนายชัชชาติสิทธิพันธ์ครับตอบคำถามว่าเอาไว้รับฟังได้แต่ส่วนตัวไม่เชื่อเพราะไม่ได้การันตีว่าท้ายที่สุดจะเป็นคนชนะนะครับพูดอีกครั้งด้วยว่าได้คะแนนอย่างน้อย ห้าแสน คะแนนก็ดีใจมากแล้วครับ
นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีค่ะสะท้อนว่าเปิดตัวหลังผู้สมัครคนอื่นๆดังนั้นการมีคะแนนตามก็เป็นเรื่องที่ยอมรับได้และคาดว่าตัวเองจะมีคะแนนเกาะมาอยู่ในกลุ่มหนึ่งในสี่หรือหนึ่งในห้าและคะแนนน่าจะทะลุหนึ่งแสนเป็นอย่างน้อยค่ะ
ส่วนนายสกลทีพัทยกุลมองว่าผลโพลเป็นเพียงสถานการณ์หนึ่งยังมีเวลามากพอครับที่จะทำคะแนนไล่ขึ้นมาได้ และถึงวันปิดหีบสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปได้อีกครับ
นางสาวรสนาโตสิตระกูลบอกว่าไม่เชื่อผลโพลเช่นกันค่ะเพราะว่าหลายครั้งอธิบายที่มาการทำโพลไม่ได้และผู้มีสิทธิ์ตัดสินใจก็เลือกได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปเชื่อผลโพลค่ะ
ส่วนนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ยืนยันว่าไม่กังวลกับผลโพลครับเพราะยังมีเวลาหาเสียงและคะแนนยิ่งเป็นบวกขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับบอกว่าผลโพลทำให้มีแรงสู้มากขึ้นและประชาชนก็จะเห็นความพยายามนี้ด้วยครับ ขณะที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองบอกว่าผลโพลมีนำมีตามสลับกันบ้างแต่ก็เชื่อว่าท้ายที่สุดวันปิดหีบเลือกตั้งตัวเองจะได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็กลับมาเป็นผู้ว่ากทมได้อีกครั้งครับ
หลายสถาบันที่ทำโพลไม่ได้สำรวจแค่คะแนนนิยมเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังสำรวจลึกไปถึงปัญหาใหญ่ของคนกรุงด้วยที่ต้องการจะให้ผู้ว่าคนใหม่เข้ามาแก้ไขมากที่สุดแน่นอนค่ะเรื่องน้ำท่วมติดหนึ่งในห้าหรือว่า
อืม
top five แน่ๆนะคะและยิ่งต้องมาเจอกับสภาพอากาศแปรปรวนจะแก้ปัญหาอย่างไรต้องใช้ทั้งข้อมูลรอบด้านต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยนะคะคุณธีวัฒน์คะนี่น่าจะเป็นไปตามเป้าหมายของเมืองทันสมัยหรือการเป็น Smart City ของกทมนะคะ
ครับคุณววิสาคุณเจษฎาจะเป็นเมืองที่ทันสมัยได้ต้องสามารถนำข้อมูลและเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์ในการแก้ปัญหาได้จริงๆนะครับและจะดียิ่งขึ้นไปอีกถ้าข้อมูลนั้นประชาชนเราสามารถเข้าถึงได้ง่ายและนำมาเตือนภัยรับมือกับปัญหาต่างๆได้จริงนะครับ ถ้าเรามาดูข้อมูลของกทมครับโดยเฉพาะในเรื่องของงบประมาณย้อนหลังประมาณสิบปีนะครับจะพบว่างบประมาณของสำนักการระบายน้ำติดหนึ่งในสามของงบประมาณทั้งหมดนะครับและถ้ารวมกันมีมากกว่าครึ่งของงบประมาณทั้งหมดในกรุงเทพมหานครด้วยสิ่งนี้กำลังสะท้อนอะไรครับกำลังสะท้อนแนวโน้มปัญหาที่สำคัญในพื้นที่นั้นๆยกตัวอย่างอย่างในปีหกห้านี้ครับมีงบในการจัดการน้ำทิ้งมากถึง ห้าพัน ล้านบาทนะครับนั่นหมายถึงทั้งน้ำฝนน้ำทิ้งจากบ้านเรือนและอาคารต่างๆจะถูกรับการจัดการอย่างเป็นระบบซึ่งสิ่งนี้ครับจะไปส่งผลต่อการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมด้วยนั่นเองครับ สำหรับกรุงเทพนั้นเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับเลี่ยงได้ยากเลยที่จะต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมยังไม่นับรวมภัยรุนแรงจากภาวะโลกร้อนนะครับที่จะขยับถี่ขึ้นทุกๆสิบปีครับ คุณผู้ชมมาจำลองสถานการณ์กันหน่อยนะครับถ้าพูดถึงกรุงเทพมหานครของเราตอนนี้นะครับอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางเนี่ยเพียงแค่ ศูนย์จุดห้า ถึง สอง เมตรเท่านั้นนะครับขณะที่แต่ละปีครับอาคารบ้านเรือนสิ่งก่อสร้างนะครับจะทรุดตัวลงไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรสิ่งนี้จะไปสวนทางนะครับกับปริมาณน้ำทะเลที่เขาจะหนุนสูงขึ้นมาแต่ละปี สามถึงสี่ มิลลิเมตรนะครับ นั่นหมายความว่าการทรุดตัวของแผ่นดินที่เป็นแนวดิ่งกับน้ำทะเลที่หนุนสูงขึ้นเป็นแนวสูงมันจะมาบรรจบกันพอดีหากเราไม่มีมาตรการรับรองที่ดีพอคาดว่าเมืองหลวงกรุงเทพมหานครแห่งนี้มีโอกาสที่จะจมน้ำภายใน สิบห้า ปีครับและนอกจากนั้นครับปัญหาน้ำทะเลหนุนยังไม่พอไม่นับรวมปัญหาของฝนตกแล้วก็น้ำหลากด้วยนะครับนอกจากการทุ่มงบประมาณในโครงการก่อสร้างเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างอุโมงค์ยักษ์หรือ pipe jacking แล้วเนี่ยนะครับตอนนี้หลายหน่วยงานกำลังจะนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อรับมือกับการจัดการน้ำด้วยไปดูกันหน่อยนะครับว่าจะสอดคล้องกับเป้าหมายเมืองทันสมัยมากแค่ไหนครับ
เจ้าหน้าที่ต้องมุดลงท่อเพื่อไปเก็บขยะ เครื่องสูบน้ำแต่ละจุดที่ต่างคนต่างสูบ โดยไม่เชื่อมข้อมูลร่วมกัน ไม่นับรวม ห้า ปีก่อนที่ไม่สามารถเปิดเครื่องสูบน้ำได้ ด้วยเหตุผลหากุญแจไม่เจอ เพราะผู้รับเหมายังไม่ได้ส่งมอบงานให้กทม ล้วนเป็นประเด็นที่คนกรุงเทพต้องเผชิญกับการจัดการปัญหาน้ำท่วมเฉพาะหน้า วันนี้กทมเริ่มนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการและการแก้ปัญหาน้ำท่วม เช่นแอปพลิเคชัน เซ็นเซอร์วัดระดับน้ำ ระบบวัดน้ำท่วมผิวจราจร โดยการบูรณาการผ่านศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมกทม และใช้ข้อมูลเพื่อรายงานสถานการณ์ แต่ยังไม่ถึงขั้นนำไปประมวลผลเพื่อแจ้งเตือนอย่างทันท่วงที แบบจำลองน้ำท่วมแบบสามมิติ เพื่อให้สามารถเลือกสูบน้ำในจุดที่คิดว่าจำเป็นที่สุดได้ โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ คืออีกความพยายามของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ ที่ใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการน้ำท่วม ผ่านแพลตฟอร์มไฮโดรเจน ที่เคยได้รับรางวัลชนะเลิศเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ก็สามารถโยงความคิดการบริหารจัดการเนี่ยให้ให้ลึกมากขึ้นโดยใช้ระบบ automatic เนี่ยมาช่วยในการเตรียมการและช่วยปฏิบัติการเมื่อเกิดขึ้นจริงครับ การแก้ปัญหาทางเทคนิคนี่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะมีการส่วนร่วมของชุมชนนะฮะร่วมคิดร่วมทำแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะระบบ ไอ โอ ที ที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นมากขึ้น แต่จำเป็นที่ต้องให้ชุมชนเนี่ยมามีส่วนร่วมด้วยนะครับ
รูปธรรมการใช้ข้อมูลและเทคโนโลยีมีแล้วในหลายประเทศ อย่างเช่นที่ญี่ปุ่นที่มีอุโมงค์ยักษ์ในโตเกียว หรือระบบคันกั้นน้ำของเกาหลีใต้ แต่การใช้เทคโนโลยีบนฐานข้อมูลยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยประเมินและตัดสินใจบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพสูงสุด
นักวิชาการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตมองนะครับว่าการใช้เทคโนโลยีและฐานข้อมูลจัดการน้ำเป็นเรื่องที่ดีครับท่ามกลางปัจจัยความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะหากผู้ว่ากทมคนต่อไปสามารถใช้ความเป็นเจ้าภาพประสานข้อมูลเหล่านี้ใช้ประกอบการตัดสินใจและที่สำคัญครับเป็นเมืองทันสมัยอาจไม่ใช่เพียงแค่การมีเทคโนโลยีเท่านั้นแต่ต้องใช้เทคโนโลยีร่วมกับ Big Data ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายและรับการเตือนภัยให้ทันกับสถานการณ์ครับ
ความจริงมันเป็นอย่างนี้ผลกระทบนะแสดงว่าคนที่อยู่ปลายเส้นน่ะ มันสิบเท่าร้อยเท่านะเห็นไหมถ้าผู้ว่าท่านไหนเนี่ยมองไม่ออกว่าไอ้ปลายเส้นเป็นอย่างนี้นะอย่าไปเลือก นะนั่นหมายความว่าเขาจะแก้ต้นเส้นเนี่ยเขาแก้ได้นิดเดียว เขาไม่ได้แก้อะไรแทบไม่แก้อะไรเลยเห็นไหมแต่ว่าผู้ว่าที่มองปลายเส้นเนี่ยแหละนั่นคืออะไร อีกสามสิบปีลูกหลานท่านเนี่ยเขาจะอยู่ยังไง อีกห้าสิบปีเขาต้องย้ายที่อยู่จากกรุงเทพไปอยู่ที่อื่นไหม มันมาชัดมันเป็นไปไม่ได้ปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้เลยมันมาชัดแน่นอนนั่นในอนาคตเพราะฉะนั้นผมว่าอยากให้คิดผู้ว่าที่มองการไกล
นโยบายผู้สมัครสำรวจคร่าวๆนะครับผู้สมัครหลายคนก็มีแนวคิดครับที่จะนำเทคโนโลยีหรือระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมทั้งระบบการติดตามน้ำเทคโนโลยีเปิดปิดประตูน้ำรวมถึงการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจวัดระดับน้ำด้วยครับ สุดท้ายต้องมาดูกันนะครับว่าโจทย์เมืองทันสมัยกับการจัดการน้ำจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ซึ่งคงไม่ได้อาศัยเพียงแค่เทคโนโลยีเท่านั้นครับแต่ต้องมีวิสัยทัศน์ของพ่อเมืองเพื่อนำเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์จริงๆนั่นเองครับ
ขอบคุณคุณธีวัฒน์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามข่าวค่ำมิติใหม่ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ
จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจครับ